สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีโหลด 60 seconds อีกครั้งนะครับ ก็แต่ตอนนั้นแบบไม่มีเสียงครับ ตอนนั้นยังไม่มีไมค์ครับ ตอนนี้มีแล้วครับ ก็วันนี้จะมาสอนโหลดเกม 60 seconds ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บ Kick Ass Torrent ครับ แล้วพิมพ์แค่ตรงนี้ว่า 60 seconds นะครับสำหรับต้องตัวนี้ต้องใช้ Utorrent โหลดนะครับ ตรงตัวนี้ครับนะครับ ต้องใช้ตัวนี้โหลดครับ ไม่มีก็หาโหลดเอาหรือผมจะทิ้งใต้ล่าง description ไว้นะครับ ก็ก่อนอื่นครับ เข้ามาที่ Kick Ass Torrent ครับ แล้วก็คลิกตรงแรกนะครับ 60 second 2015 PC นะครับ กดคลิกตรงนั้นเลยครับ โอเค มันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ครับ แล้วให้กดที่ download torrent นะครับ แล้วกดนี้ไม่เกี่ยวครับนะครับ กดที่ open ครับ เนี่ยผมมีอยู่แล้วครับนะครับผมมีอยู่แล้วครับตรงนี้ครับสำหรับคุณกดเสร็จแล้วให้ปิดครับ แล้วก็สมมุติคุณโหลดเสร็จแล้วครับ torrent อยู่ไหนวะ นี่ครับ สมมติคุณโหลดเสร็จแล้วครับ แล้วก็ให้กดที่คลิก double click เข้าไปแล้วก็เขียนกดที่ต่อเลยครับโอเคครับ แล้วให้กด yes ไปเลยครับ x นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ก็กด next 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 ตามเคยไปนะครับ โอเคครับ แล้วก็ next ครับ แล้วก็ install ไปก็เสร็จแล้วครับ โอเคครับ พบกับผมแค่นี้ครับ สวัสดีครับ